นักดนตรีก็เป็นอาชีพหนึ่งที่จำเป็นที่จะต้องได้ประกอบอาชีพได้ด้วย แต่อย่างไรก็ตามแต่ครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับผู้ประกอบการ ถ้าร้านที่ท่านไปเล่นให้กับเขาท่านต้องถามนะครับว่าเขาจดทะเบียนร้านค้าอย่างไร ถึงแม้ในข้อกำหนดของพรก.บริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน จะบอกว่าให้มีได้ แต่ขึ้นอยู่กับว่าต้นทางของการประกอบกิจการนั้นๆเนี่ยเขาได้ขออนุญาตในการที่จะมีต่างๆเหล่านี้ไหม ถ้าขออนุญาตให้มีการจำหน่ายอาหารก็ทำได้ก็เป็นร้านอาหารได้ พร้อมกันนั้นได้ขออนุญาตในการจำหน่ายสุราก็ทำได้ ถ้าไปจากนั้นด้วยมีการเล่นดนตรีขออนุญาตต่างๆ ได้ทั้งหมด ท่านเป็นนักดนตรีถามจากร้านด้วยนะครับ เวลาไปท่านจะได้ทำตามกฎหมาย ผู้ที่อยู่ในสปม.หรือทางภาคส่วนของฝ่ายมั่นคง จะใช้หลักของทางกฎหมายที่มีอยู่เดิมบวกกับสิ่งต่างๆ เหล่านี้เข้าไปประกอบในการพิจารณา เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องของท้องที่ท้องถิ่นด้วยครับ